รัมย์ทุกหมู่เหล่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว
สิบนิ้วประนมที่ฉันขอก้มลงกราบสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อย่าสิทราบเมืองบ้านกรวดแม่นบ่ ไกลจากนาคิดฮอดอยู่นะแม่พ่อ วันนี้สิขอมาทำการแสดงสิเป็นจังใดอย่าเพึ่งว่าใส่เด้อน้องพี่เองกลับมาปีนี้ย้อนยังหักยังแพงมาผ่อนมวนมวนน้ำกันเด้อแฟนๆส่วนการแสดงสิเป็นจังใดให้ท่าเบิ่งส่วนการแสดง สิเป็นจังใดให้ท่าเบิ่ง
เฮ้ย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 ยา เฮ้ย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 ยา อะโหลอะโหล อะโหล อะโหลปอบตัวนี้เนาะ เอา พอกำนันกลับมาแล้ว ท่านนั้นนายกอบตสุมาลีสมศักดิ์โอ้สมศักดิ์สุมาลีกลับมาหอดแล้วหานางพร้อมนางรำมาแล้วแม่กำนันกลับมาแล้วกรรมการพร้อมไป
พร้อมแล้ว
ที่พร้อมนะ ท่านกรรมการพร้อมกันจวดอาจารย์นักดนตรี
เทศบาลตำบลโนนเจริญครับ โนนเจริญเมืองแห่งความสุข
มาหาพวกเรามาสนุกที่ห้ามนคืนโหเตวพอถึงละนางานยิ่งใหญ่สนุกเนื้อหลายจริงนะน้องแก้วพอถึงเดือนสามมาแล้วพอถึงเดือนสามมาแล้วตามหีตามแนวของภาคอีสานธรรมเนียมปู่ย่าตายายสืบต่อกันไปชั่วลูกชั่วหลานวันนี้งานแห่ยิ่งใหญ่สืบต่อกันไปตัวทั้งโบราณหนุ่มๆสาวๆสวยดีต่างคนต่างไม่ละหน้าตาชื่นบานขบวนแห่ไล่หลังงาน